เก็บเต็ม
อะไรนะ
เก็บเต็ม
วิชา
เคมีเคมีเคใจ
โอเค
ดูคนนอนให้ไหน
รู้สึกกว่าทำมาได้
ฮะ
ถูกไหม
เก็บเต็มบ้าน ได้ไหมทำได้หรือเปล่า กิด รู้สึกว่าจะเป็นยังไงคะแนนเคมี ทดสอบละ
มึงว่าเต็มเท่าไหร่
เต็มร้อย
กูได้สิบ
แป้งที่สุดเคมีแล้ว
ศูนย์มันต้องทำกูศูนย์
หมายถึง
คะแนนดิ
ไอ้เหี้ยติดศูนย์เหรอ
ว่าเขาบอกฮอกกันแน่วะ
อ้าว
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันโยงมาได้ไง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้โอ้ my god
โอ้
อันนี้คืออย่างก็ ไม่เหลือ
ไม่เหลือหมายถึงเต็มร้อย ฮะ
ศูนย์
ศูนย์เลย
ดอก
ติดศูนย์
วายอันนั้นคือเฮีย
อีก ดูดูสภาพตอนนี้
ดุมเลย
มาจะไปดูหน้าน้องคนนั้น
รอไม่ได้จะมาสู่กันเนี่ย
โยมยัง
กูจะฆ่าไอ้แพงให้ได้
ไม่ได้แอบหน่อย
เฮ้ย
โอ้ยยังมาถามค่ะ
มึงกูว่าเขาบอกมีที่นั่งแน่ๆเลยแหละ
ทำไม
ก็ลองมันไม่รู้ก่อนอ่ะ
เขาก็ไปตุ๊บทุบโต๊ะเสร็จแล้วเขาก็แบบลุก
กูจะไปนั่งให้
อ๋อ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 ว้าวว้าวว้าว
มึงไม่รู้อยู่คนเดียวไอ้แปงตอนนี้
คือแบบ มันชอบแบบอู้ถึงคน
มันโง่ค่ะมันวิทยาการย้อนกลับ วันนี้มันกินหญ้าดูในคนนั้นหลอกมันกินหญ้า อีนานามีอะไรอ่ะ
มึงไปยับไปยับไปยับอีแปงไว้กูจะบอกอีแผน
นั่นเลยบอกอะไรอ่ะ บอกอะไร บอกอะไร
ใส่ไม่ดีว่ะ
บ้านเธอเหรอ
ใช่บ้านน้ำท่วม
รีวิวทำไมบ้านถึงน้ำท่วม
พอดีบ้านมันแบบ
ใครใบน้ำ
เออ
อีนาใครใบน้ำ
ก็แบบกูเป็นโรงเรียนสอนว่ายน้ำนะ
อินเสิร์ต แล้วแล้วทำไมบ้านมึงต้องแบบไปอยู่ลุ่มไหมอ่ะนะ
บ้านกูไม่ได้อยู่รูบ้านกูอยู่บนแล้วก็น้ำมันไหล
บนได้แค่นี้เหรอ
ใช่ถ้ามันบนเกิดมันจะเป็นบนดอยเมืองของมะปาง
อ๋อ
จะสูงไหนเหี้ย
แต่บ้านคนอื่นท่วมนะบ้านกูไม่ท่วม
มันก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ป่ะ อย่าล้อ
บ้านมันกูจะลุยน้ำไปค่ะ
บันทึกว่าหมดแล้ว
ได้ยินทุกคำพูด
เมื่อปังจะโดนปีเนี้ย
โดนแน่ จากไอเด้งไอเด้งลูกแม่ ใช่ตรงที่เราเรือย้อนมาแล้ว
ซื้อรถใหม่ก่อนเถอะไอ้เหี้ย
ก็บอกว่าซื้อเรือย้อนไงก็เลยเสร็จแล้ว
แบนน้ำกระท่วม
เนี่ยก็
แล้วก็คือแบบวันนี้มันมันขี่ขี่ขี่ไปไม่แน่
ไอ้ดอกไอ้ดอง
ดับ
เขาขึ้นดอยเมืองแล้วมันก็ผ่านโต้งอ่ะ แล้วก็คือดับไปกำหนึ่งตรง
เออ
กลัวละ
ที่น้ำมันเต็มเรื่องนั้นเลย
ชิบหาย
แล้วลุงที่ต้องดับถ้าเกิดเจอน้ำเพราะว่ารถต่ำรถสูง
โคตรเฮีย
จริง
บอกมันดับอยู่แล้วมันใช่มันเกี่ยวกับน้ำหรอก
ตก ไม่ตกฝนไม่ตกรถก็ดับ มันเป็น signature ของรถเป็นไม่แหวะ
งง
ไฟดับอะที่ไหน
ค่ะ
อีแปงแทลิป
น้ำท่วมเหรอ เออว่ะ
อีแปงไม่ได้แทลิปทุกคน
เอ้า
ไฟไม่ดับแต่น้ำท่วมค่ะ
เหี้ยนี่ บูลลี่เหรอ
มา
บูลลี่เฉยบูลลี่กูเฉย หนึ่งสองเจ็ด
ง่ายมากเลยไม่ได้จำที่ส่งมาไม่ได้จำสักข้อ
เอ็นใหญ่
เพราะกูหลับ
ไอ
เพราะกูมัวหลับอยู่
สองศูนย์สามสี่ สองศูนย์สามสี่
ชีวะชีวะรีวิวชีวะ
แล้วก็
รีวิวชีวะ ป้ารีวิวชีวะหน่อย
รอกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีวิวชีวะหน่อย
ไอ้ปามันกูจะบอกว่ากูเจอนี้มึงแล้วมึง
รีวิวชีวะหน่อย
นั่งอยู่ฮัน
รีวิวชีวะเดี๋ยวนี้
ไอ้หยัง
ชีวะเป็นไง
มาสักกี่สัก
ก็กูบอกเลยว่าอีควายเนี่ยนี่
มา เออ
ก็มึงก็ควรแล้วต้องเปิดแล
ควรแล้วทำไมกูไม่ได้อ่าน
้ว มึงได้ไม่อ่านเพื่อขนส่ง
ก็กูไม่ได้อ่านตรงหลัง
กูเป็นคนโซ่
เอานี้
กูเป็นคนโซ่
ไม่อยากบอกบอกเอิญมา
ได้ข่าวว่าตัวตึงชีวะนะ เออ พูดแบบนี้แสดงว่า
ได้แน่นอน
ได้
ได้คุย
เอา
ได้หัว
ได้อมควย
มันไม่ได้เลยพี่สองคนเนี้ย อีควาย โดนตบปะปังใช่ไหม เออ
เป็นอย่างมึงอะ
ให้รูป บานวังสะเกงกระกับวินเนภาพอีปังไปห้องคนอื่นว่าพี่พี่อ่ะ
สแกน เฮ้ย
เจ้าแม่อุ้ย
เออ
น้อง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 
กูเป็น
เป็นที่อะไร
น้อง
ลูกคนเดียวค่ะเป็นโรคจิตเหรออีสัตว์ ไป
มันแต้วเตะ
แล้วก็ไล่เจ็บจริงจังเลยนะประเด็น
เยี่ยมจริงอีเป็นโรคจิตอ่ะอี เราทำตัวโรคจิตแค่หน้าก็โรคจิตพอแล้วอีสัตว์ โดน
ขอให้หลับร้าน
เซนเซอร์นะที่กูเซ็นเซอร์ไว้
ไอ้เหี้ย
วันนี้ไม่มีน้ำกินชิบหายแน่
ไปได้โรงเรียนปะ
เออแม่วันนี้แม่งกี้มีสักคนเลย มีแตะปุ่นอ่ะ
กูพูดละวันนี้ไม่มีน้ำกิน กูหิวน้ำแต่เที่ยง
ไม่มี น้ำนี่ไง
โอ้
น้ำเนี่ยน้ำน้ำ
เออ
มันก็ใส่อยู่นะ
ก็กินน้ำในบ่อดิ
นี่นี่น้องนั่นน้องนั่นเนี่ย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 นะ
น้ำบ่อเนี่ยน้ำบ่อเนี่ย
เนี่ยบ่อเนี้ย
เนี่ย ข้างเนี่ย
บ่อนี้มันเล็กบ่อนี้ดีกว่า
กูเป็น introvert อย่ามายุ่งกู
มันจะมีอันนั้นออกมาไหม
เฮ้ยทำไมน้ำมันเป็นสีเอาน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะ
มันจะมีอันนั้นโผล่มาไหมที่มันที่มันแขนออกมาจากบ่อน้ำแบบเนี้ย
เอออย่างวะ
เดอะลิง
ที่มันเป็นแม่ยิงอ่ะ
เดอะลิง ไอ้แปังเป็นเดอะลิงดิเดอะลิงเดอะลิงทำได้
จื้ออย่างวะ เจ้าลิงไง
อันนี้ลิงเฉยๆบอกเยอะ
เดอะลิง
กูอีกแล้วเหรอจูออนเนี่ย
อีแปังนี่เปิงเป็นเป็นเดอะนานอะ
ใช่ไหมจูออนปะ
เออเออจูออนจูออนแปังจูออนทำได้ กูทำเฉยๆก็เหมือน
ควาย
โอ้ยแล้ว
แต่ยังไม่ได้ทำนะ
ก็ก็ไม่ได้ไงกับลูกกันเนี้ย
แต่โทรเรียกอุทิศมาเลยกัน
ไหนทำไมมีเบอร์ที่เหรอ
นั้นมันยังบ่เลิกกันเลยอ่ะ
ก็ก็กูว่า
อาจจะคือกลับมารถเกี่ยวได้นะ
ก็ไม่ไง
รถมึงเนี่ยรถมึงเฮ็ดเหรอ
เธอจำมึงขึ้นรถคนเดียวนี่
ไป
កើតមកជាមនុស្សក្រង។